สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาสอนโหลด ไม่ใช่ดิ จะมาบอกว่าตอนนี้ PUBG มันโหลดฟรีใน Steam เลยนะครับในคอมนะฮะ นะครับไม่เชื่อครับลองพิมพ์ดูได้ครับผม เข้าที่ Google ครับผมพิมพ์มาเลยครับ Steam ไอ้ดีพับ PUBG PUBG Steam นะฮะ PUBG STREME นะฮะ Steam ครับผมสำหรับใครที่โหลด Steam ไม่เป็นหรือว่าไม่เคยโหลดเกมใน Steam มาก่อนนะครับ กดตัว i บริเวณมุมขวาบนนะครับ ผมมีคลิปสอนโหลดเกม Good Duck ไว้นะฮะก็คือวิธีการทำเหมือนกันเลย แต่นี้เปลี่ยนเป็น Steam มันแค่นั้นแหละ นั่นแหละฮะก็เปลี่ยนเป็น PUBG อะจาก Google Duck นะครับวิธีการโหลดนะครับ แล้วก็เข้าเว็บไปเลย นี่ครับแป๊บนึงครับรอสักครู่ ปุ๊บ มาแล้วแล้วเลื่อนลงมานะครับเขียนแล้ว free to play นะตอนนี้ เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันสามารถดาวน์โหลดฟรีได้แล้วเนี่ยครับมีทั้งตัวอย่างเกมหรืออะไรต่างๆมากมายนะ โอ้โหดูสิ แล้วก็ลองว้าว เสียงเกมแล้วก็ต้องปิดไฟนะนี่คือเนี่ยขั้นต่ำกับรุ่นแนะนำนะนี่คือฝั่งขั้นต่ำแล้วก็แนะนำนะสเปคขั้นต่ำของคอมคุณนะ ก็มาเช็คได้ครับว่าคอมคุณไหวหรือเปล่าไม่ไหวหรือยังไงอะไรยังไงนะครับผม ครับ ก็ลองดูนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้สอนโหลดแต่มาบอกนะครับผมว่ามันโหลดฟรีได้แล้ว วิธีการโหลดก็นะครับเหมือนกับ Google Duck ในตัว i บนขวาบนนะ ตัว i มุมขวาบนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับขอบคุณมากครับบาย